สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแต๊กหกล้อซิ่งครับ เอาพี่จ่าเป็นไรเนี่ย ทำไมออกมารถเปล่าครับ <laughs> ฝนตกครับพี่น้องฝนตกอีกแล้ว <coughs> โอ้จะเสร็จก็ไม่เสร็จครับนี่ เหลืออีกไม่กี่เที่ยวเอง ประมาณ10 กว่าเที่ยวนี่แหละ จะเสร็จนะครับ ฝนลงซะก่อนนู่น ดำมืดเลยฝั่งนู้นน่ะ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ มาแล้วครับ ลุงพรก็นู่นอยู่นู่น โอ้ยแย่ครับวันนี้ นู่นครับ อาจารย์โอนอยู่นู่น เอาไปไหนเอา เยอะ แกไปใส่ดินแล้วครับเมื่อกี้นี่ เห็นฝนลงเม็ด ลงเม็ด สับเกียร์แทบไม่ทันครับเมื่อกี้ <coughs> ตอนนี้อาจารย์โอนก็ มาแล้ว เดินมาแล้ว นี่ครับ โอ้แย่เลยพี่น้อง ดินยุงหลังกระบะเต็มเลย เราจะแซะยังไงนี่ เดี๋ยวเราจะยกดำนิดนึงนะ ให้น้ำมัน ไปช่วยล้างให้มันไหลลง โอ้ ฝนหนักอยู่นะ ฝนหนักอยู่ครับ อุ้ย เฮ้ยน้ำมาได้ไงเนี่ย โอ้สายนี่ครับ งานเข้าเลย โอเค โอ้ ฝนค่อนข้างหนักครับนี่ นี่หัวหน้าโอนก็อยู่นี่นี่ ป๋ามืดก็ไปนู่นแล้ว ไปได้ออกได้อยู่ครับ ถ้าว่าอยู่บนนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นหินหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ดีแต่ผมมองฝั่งนู้นก่อนครับ ว่ามาแล้ว ผมเห็นแล้วแหละเมื่อกี้ว่าฝนมาแล้วผมก็เลย กลับรถตรงนี้เลยครับ ผมกะว่ายังไงไม่ทันแน่นอน ลงไปยังไงก็ไม่ทันแน่นอน ไม่ทันจริงๆครับ ผมกลับรถได้มาถึงตรงนี้แหละ ฝนลงเม็ดเลย กลับรถมาอยู่ท่านี้พอดี ฝนมาเลยครับ ป๋ามืดแกก็ขึ้นมาคืน นี่ครับอยู่แถวป่าเราอยู่ในป่านะ อยู่ในป่าครับ มาแค่นี้ป่ะ อีกนิดเดียวครับ ไม่เสร็จ ไม่เสร็จเลย <laughs> อีกประมาณ 10 เที่ยวนะ ตอนนี้น้ำมันเราก็เตือนแล้วแหละ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ